วันนี้จะทำอาหารของผู้ป่วยโรคไตนะครับ คือน้ำพริกอกไก่สับ ส่วนประกอบก็จะมี อกไก่ สันในไก่ 35 กรัม กระเทียม 3 กลีบ หอมแดง 1 หัว พริกแห้ง 3 เม็ด ก่อนอื่นเราก็จะเอาหอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาตำรวมกันนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาหั่นไก่35 กรัมเมื่อกี้นี้ หั่นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยใส่ไก่35 กรัมใส่ลงไป เติมน้ำ100 ซีซีนะครับนำมาเข้าไมโครเวฟ2 นาทีครึ่ง แล้วก็มาใส่เกลือ1/4ช้อนชาก็น้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับก็มีข้าวมีผักกะหล่ำ50 กรัมน้ำพริกอกไก่ น้ำพริกไก่ผัด นะครับแล้วก็มีกล้วยน้ำว้านะครับ1ผล เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต1มื้อนะครับ